สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เรามาพบกันในรายวิชางานช่าง ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้คือ ประโยชน์ของการบำรุงรักษาของเล่น และซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว เรามาทบทวนเนื้อหาเกี่ยวกับวิธีการบำรุงรักษาของเล่น และการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวกันก่อนนะครับ 1. ต้องเก็บรักษาอะไหล่ของของเล่น หรือชิ้นส่วนที่ชำรุดไว้ด้วย เพื่อนำมาซ่อมแซมและประกอบใหม่ให้ใช้งานได้ดังเดิม 2. ความปลอดภัยในการใช้วัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือในการทำงาน โดยต้องใช้วัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมืออย่างระมัดระวัง ไม่หยอกล้อกัน เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้ 3. การใช้วัสดุอุปกรณ์และเครื่องมืออย่างประหยัด และรู้คุณค่า โดยใช้เท่าที่จำเป็น ใช้อย่างถูกวิธี หมั่นบำรุงรักษาและซ่อมแซมเมื่อชำรุด เพื่อให้มีอายุการใช้งานยาวนาน โดยไม่ต้องซื้อใหม่ 4. การทำงานด้วยความประณีต ละเอียด รอบคอบ ตรวจผลงานเพื่อหาข้อบกพร่อง แล้วแก้ไขให้เรียบร้อย 5. ทำความสะอาดและจัดเก็บวัสดุอุปกรณ์ และเครื่องมือที่ใช้บำรุงรักษาและซ่อมแซมของเล่น ของใช้ รวมถึงบริเวณที่ทำงาน ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย หัวข้อต่อมา ประโยชน์ของการบำรุงรักษาของเล่น และการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว การบำรุงรักษาของเล่นและซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว มีดังนี้ 1. ช่วยยืดอายุการใช้งานของของเล่นและของใช้ส่วนตัว 2. ประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อของเล่นและของใช้ใหม่ 3. เป็นการฝึกใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ 4. ฝึกนิสัยให้เป็นคนช่างสังเกต ละเอียดรอบคอบ ประณีต และรับผิดชอบ 5. เกิดความภาคภูมิใจที่สามารถบำรุงรักษาของเล่นและซ่อมแซมของใช้ส่วนตัวได้ด้วยตนเอง สรุปประโยชน์ของการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว ประหยัดค่าใช้จ่าย เกิดความภาคภูมิใจ ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ ฝึกนิสัยให้เป็นคนละเอียดรอบคอบ ประณีต รับผิดชอบ และเป็นคนช่างสังเกต ยืดอายุการใช้งานของของเล่นและของใช้ส่วนตัว เป็นอย่างไรกันบ้างครับนักเรียนสำหรับประโยชน์ของการบำรุงรักษาของเล่นและการซ่อมแซมของใช้ส่วนตัว นักเรียนต้องนำไปใช้และไปปฏิบัติกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้คลิปวิดีโอก็จบลงแล้วนะครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ